ทำงานได้สองระบบ
แล้วนี่จะจำได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ้ไม่ยากเลยสับมันเอาขึ้นจบแล้วเนี่ยสับตัวนี้เดี๋ยวบอกให้เนี่ย
อันนี้เราลองอบไอ้นี่ก่อนได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
ได้
ได้ค่ะเอามาลองได้เลยนะคะ
ไอใบอะไรใบไอ้เนี่ย
ได้หมดได้หมดออกมาเลย
ได้มาเลยค่ะ
เดี๋ยวลองอบกัน
ค่ะ
ตอนนี้มันจะแห้งอยู่แล้วนะ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยนี่มันแห้งแล้ว
เอาอันใหม่เอาอันใหม่ก็ได้นะคะ
สดๆก็ได้แป๊บเดียวแล้วแหละ
เอาสดๆก็ได้
เนี่ยแต่ว่าแต่มันยังไม่แห้งไงเดี๋ยวเอาเนี่ย
ได้
ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ
เอาวางให้เขาใส่เลย
ใส่เลยค่ะ
ตู้เอาไปถาดวางไว้ดิ แต่เทใส่เลย
จะถ่ายก้นค่ะกางเกงขาดไหนแล้วนะ น้องตาตะมุตะมุ
หมดแล้วเหรอมีแค่นี้อ่ะ
ตู้อบไฟฟ้านะคะ แบบใช้ได้2ระบบ
นะอ๋อเข้ากรงแล้วเหรอ
เวลามีแดดและเราเสียบปลั๊กไว้นะคะพัดลมจะหมุน2ตัวนะคะ แต่ถ้าไม่มีแดด พัดลมจะหมุน1ตัวนะคะ
สดๆนี่ใช้เวลากี่นาทีอะ
อ๋อเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงไอเนี้ยนะฟ้าทลายโจรนะ
ใช่ใช่แต่ไม่รู้กี่ชั่วโมงผมจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ ไวค่ะฟ้าทลายโจรอะค่ะเพราะว่าลูกค้า อบอยู่
โอ้โหแดดดีมากเลย
เนี่ยแดดดีมากเลยค่ะ เวลามีแดดนะคะ พัดลมจะหมุน ไวมากค่ะ
เนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ย ว่าเราไม่เคยทำอย่างเงี้ยถ้าเรา
เนี่ย ถ้าแห้งมันจะกรอบเลยอ่ะ
ลองดูว่ามันใช้ ถ้าเราไม่เคยทำ
แห้งยังไม่สนิท
นะ
ยังไม่สนิทแห้งแล้วล่ะแต่ยัง
แต่ว่าแล้วเราไม่
มีเชื้อราเนี่ยยังมี
อย่างนั้นเราต้องอบอีกหน่อยใช่ไหม
ค่ะไป
เอาอีกหน่อย
ถูกไปช่วยเขาเอามา
หน่อย
ค่ะฟ้าทลายโจรนะคะ
เดี๋ยว แล้วแต่เอาใส่ถาด
เรามา อบฟ้าทลายโจรค่ะ
เดี๋ยวนี้ไว้บนเพราะมันเยอะกว่าอันนี้น้อยเชื้อรา
เกลี่ยเกลี่ย
ใครโทรมาว่า
มายกเข้าใส่เลยค่ะ
มันก็จะเอาของ
ช้อนอะสิ
นั่น ไป
ยกใส่เลยค่ะ
มันที่ขาลง
ฟ้าทะลายโจรนะคะ ตากด้วยตู้อบ
นี่ใส่เด็ก
ไฟฟ้าค่ะแบบใช้ได้2ระบบนะคะ
อันนี้มันข้างล่าง
อ๋อห้องเช่า วันอาทิตย์
อ้าวอ้าวอ้าวมาอีกตัว
ค่ะฟ้าทะลายโจรนะคะ เรามาอบฟ้าทะลายโจรกันค่ะ
สวยงามมาก
สวยงามมากค่ะ
ข้างเอาน้ำผมล้างฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
เฮ้ย
ไว้ข้างในคุณก็ไม่กินอยู่ดีอ่ะ
อย่าเอาไว้ในรถเลยอย่าตากแดด
วันอาทิตย์มันตรงกับวันที่เท่าไหร่เนาะ
คุณไม่กินแล้วคุณจะลื่นไปโดน
ค่ะ
รถเลยเดี๋ยว
ไม่ได้วันที่ 1เขาจะย้ายเข้าห้อง
ค่ะมาลองไฟฟ้าค่ะ
เพราะว่าวันที่1เขามาเขาจองซ่อมห้องแล้วเขาจะย้ายเข้าวันที่1ต้องออก วันที่ 31ป้าต้องไปจดค่าน้ำค่าไฟต้องไปเคลียร์ค่าห้อง
ต้องเอาออกต้องแกะถ้าไม่แกะมันลมตีหางว่าวเลย
เออก็คือวันที่31ป้าไป เออ